สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับรายการ HUR มาบอกนะครับรายการที่รวบรวมสินค้าและบริการของเราไว้มากมายนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับงานอีเวนต์นะครับที่งานว่า bartercard ครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับ พี่หมิวนะครับเป็นตัวแทนจาก บริษัท bartercard นะครับวันนี้งานเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
อ่าก็วันนี้ค่ะงานนะคะงาน Bartercard Trade Show ค่ะ จะเป็นงานที่เอ่อรวมผู้ประกอบการค่ะทุกคนที่เป็นลูกค้าของทางบริษัท Bartercard ค่ะ เพราะว่าเอ่อต้องย้อนนิดนึงคือ Bartercard ค่ะ เราเป็นผู้ให้บริการการแลกเปลี่ยนนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอ่าในในในโลกเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะงานนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ เจ็ดสิบ นะคะ คือจะเป็นงานที่เราจะรวมลูกค้าค่ะที่อยู่ทั่วประเทศของเราค่ะ มาเพื่อเอ่อเหมือนตั้งร้านออกบูธค่ะแล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันในงานนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่บูธของเรานะครับบูธของเราเนี่ยจะอยู่ที่ อี สอง นะครับและบูธของวันนี้เนี่ยมาจัดกิจกรรมแบบมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นล้วงไข่กับเฮอนะครับที่เพียงลูกค้ากดไลค์นะครับกดแชร์ในหรือ Subscribe นะครับในช่อง YouTube ของเราเนี่ยก็สามารถล้วงไข่ไปได้ไปเลยหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็จะมีสินค้าและผลิตภัณฑ์มากมายเลยนะครับที่มารวบรวมไว้กับ บูธนี้นะครับแล้วก็ยังมีส่วนลดอีกมากมายเพื่อให้ลูกค้าได้มาจับจ่ายใช้สอยกันอย่างมากมายเลยนะครับ
ทราบนิดนึงว่าตัวไส้กรองอากาศเนี้ยค่ะใช้งานยังไงใช้กับรถยนต์หรือว่าเครื่องยนต์ประเภทไหนได้บ้างคะ
ก็เรามีผลิตทั้งกรองแอร์แล้วก็กรองเครื่องยนต์นะครับผมก็ทุกรุ่นเลยครับตอบโจทย์
ค่ะ อ่า
รถทุกรุ่นรถทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์เรือนะครับ
หึ
แล้วก็
เรือก็ได้เหรอคะ
มี ใช่รถบรรทุกอย่างเงี้ยก็มีครับผมรถแทรกเตอร์ก็มีครับกำลังผลิตอยู่นะครับผม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็มีหลากหลายครอบคลุมทุกวงการด้านอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับผม
อืม
ก็จบไปแล้วนะครับกับงาน Bartercard ในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณครับ